สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเที่ยง สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ตาสวัสดีครบเลยนะ เพราะไม่รู้ว่า มีใครอยู่ประเทศอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะประมาณ 11 โมงเช้าค่ะ วันนี้อากาศแย่มาก แต่ว่า รู้สึกอยากจะออกมาเดินข้างนอกนะคะ หนาวมากเลย วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เป็น 2 วันสุดท้ายในออสเตรเลียของ autumn นะคะ ก็คือ ตั้งแต่วันที่ 1 June เป็นต้นไปก็จะเป็นหน้าหนาวในออสเตรเลียแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ตาพาเพื่อนๆมาเดินดูทะเลที่ คลื่นแรง แล้วก็cloudy แล้วก็มีเมฆเต็มไปหมดเลย ไปเดินเล่นด้วยกัน เนาะหนาวหนาวหนาวก็ต้องออกกำลังกายนะคะ ไปกันค่ะ ไปเดินเล่นกันนะคะ ตรงนี้ก็มี ที่ว่ายน้ำอยู่ริมทะเล อีกแล้วคือจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบ common มากเลยในออสเตรเลียคือ ถ้าเมืองที่อยู่ตามชายหาดอะเกือบทุกเมืองจะต้องมี ที่ว่ายน้ำอยู่ริมทะเลแบบนี้ค่ะ วันไหนอากาศดีๆท้องฟ้าเปิดตรงนี้สวยมากเลยนะทุกคน วิ ดูความแรงของคลื่น เดี๋ยวดูตอนมันตีเข้ากับหินตรงนู้นนะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็น suburb ที่ลงมาทางใต้ จากซิดนีย์นะคะ ขับรถก็ประมาณ 40 นาทีนะคะ ถ้ารถไม่ติด ตรงนี้เรียกคอลินร็อกนะคะ ดูนะคะ ขนาดหนาวๆอย่างนี้ มีคนกำลังลงไป surfing ไม่กล้าถ่าย จะบอกว่าหลังจาก 1 มิถุนายนเป็นต้นไปเราไม่สามารถอัดวิดีโอตามสถานที่ต่างๆ ติดหน้าคนได้นะคะ ติดหน้าคนในลักษณะที่เห็นเป็น คือคุณสามารถ recognize ได้ว่าคนนี้คือใคร หน้าคนนี้โอ๊ยเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ในระยะที่เห็นว่าเป็นคนนี้คือใครเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ ตาคิดว่าทุกคนที่ทำช่อง YouTube ได้อีเมลเหมือนกันหมดอ่ะ ก็ฝากเพื่อนๆระวังกันด้วยนะ มืดตึ๊ดตื่อเลยอ่ะ ดูท้องฟ้า แต่คนออสซี่นะ หนาวอย่างเงี้ยเขาก็ยังไปว่ายน้ำกันนะ ไม่มีอะไรหยุดเขาได้ ไม่รู้เพื่อนเห็นไหม มีคนเซิร์ฟอยู่ กำลัง นี่ไง เดี๋ยวตาซูมให้เนี่ย พวก surfer เนี่ย ต่อให้หน้าหนาวนะ เขาก็ยังจะเล่นน้ำ ก็ยังจะไป surf กันนะคะ แต่ว่าเขาจะใส่ชุดที่เป็นแบบชุด ปรับอุณหภูมินะคะ กันความเย็น เดี๋ยวเราเดินไปดูวิวตรงนู้นดีกว่า อ่ะ แฟนตาหายไปไหนแล้วนี่ เมื่อกี้ยังเดินอยู่แถวนี้อยู่เลย สวยไปอีกแบบนะคะทุกคน ทะเลคลื่นแรงๆหน้าหนาวเนาะ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ ที่ชีวิตคนเราจะมีวันที่ โอ้โห คลื่นสูงมาก เราจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ ที่ชีวิตคนเราจะมีวันที่สดใสวันที่สวยงามได้ทุกวันเนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ นี่จอดรถได้ตรงนี้แล้วก็เดินลงไป เล่นน้ำ เดี๋ยว ไปตามหาแฟนตาก่อนเดินไปไหนแล้วนี่ ทุกๆหาดในออสเตรเลียนะคะ คงเหมือนเมืองไทยก็จะมีชื่อชายหาด อย่างตรงนี้ชื่อ วานูน่าร็อกพูลนะคะ ก็จะมีรายละเอียดว่าตรงนี้อนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ทำอะไรบ้าง อย่างตรงนี้ตาพาน้องหมามาไม่ได้เลย Kev, did you see that wave? นี่ surfer กำลังเล็งว่า จะลงไปตรงไหนช่วงไหน ของหาด เขาต้องมีการวางแผนก่อน <laughs> ไปแล้ว Have fun! <laughs> ถึงออสเตรเลียจะใช้ชีวิตได้เกือบตามปกติแล้วนะคะ แต่ว่าสถานที่ Public สถานที่ที่เป็น สถานที่สาธารณะเราก็ยังต้อง keep distance keep ระยะห่าง 1.5 เมตรนะคะ แล้วก็ตาชอบมากเลยที่ หลายๆชายหาดหลักๆในออสเตรเลียเนี่ยเขาก็จะมีบาร์โค้ดให้เราสแกนนะคะว่า จริงๆแล้วหลักๆเขาอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวตามชายหาดที่ออสเตรเลียได้อย่างปลอดภัยเพราะว่า คลื่นแถวนี้แล้วก็ ชายหาดของออสเตรเลียมันจะไม่เหมือนกับ ชายหาด หรือทะเลทางแถบเอเชียนะคะคือเรามีคลื่นที่แรงมากแล้วก็ชายหาดของเราอ่ะบางที่ ขอโทษค่ะโอ้หนาว บางที่มันก็จะเป็นลาดเป็นแบบ เหมือนเมืองไทยน่าจะมีคือเหมือนแบบ ตอนเรายังไม่ลงน้ำเราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าลงไปแล้วมันแบบลาดลงไปลึกแค่ไหนตาอธิบายไม่ถูกอ่ะยิ่งพูดยิ่งงง <laughs> เอาเป็นว่า ไอ้บาร์โค้ดอันเนี้ยพอเราสแกนเข้าไปอ่ะเขาก็จะมีวิดีโอบอกว่า beach เนี้ยตรงไหนอันตราย ตรงไหนปลอดภัย ตรงไหนควรจะว่ายน้ำได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทุกๆที่ว่ายน้ำที่อยู่ริมทะเลนะคะ เขาก็จะมีบริการห้องอาบน้ำห้องน้ำ อยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีบันได ให้เราเดินลงไป โขดหินข้างล่างได้นะคะ เปียก โอ้ย โชว์โง่อีก <laughs> ทุกคนดูนะคะ ที่เห็นรอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นี่ surfer ทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ปลาโลมาไม่ใช่ปลาอะไร ขนาดหนาวแบบนี้ ก็ยังหยุด Aussie ไม่ได้ที่จะ surf กันค่ะ อันนี้ตาเดินมาตรงอีก ขับรถมาเดินอีก beach หนึ่งแล้วนะคะ อีกชายหาดหนึ่ง ไม่ใช่อันเมื่อกี้ที่มีสระว่ายน้ำนะคะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเฮ้ยทำไมหน้าตา location มันแปลกไป พอดีเดินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขับรถหาอะไรทานกันนะคะ ตากับแฟนจะหาอะไรทานหลังเดิน กันแล้ว ก็เลยแวะลงมาถ่ายรูปตรงนี้อีก ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเบื่อกันไหมช่องตาก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นชีวิตชายทะเลแถวนี้นะคะ เพราะว่าบ้านตามันอยู่ <laughs> ใกล้ๆชายทะเลอ่ะ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะพาเข้าป่าไปเดินป่ากันนะคะ ซูมเข้าไปหน่อย มืดตึ๊ดตื่อเลย หนาวด้วย โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตาขอ จบคลิป วันนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณ เพื่อนเก่าที่แวะมาเช่นเคย แล้วก็สวัสดียินดีที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปวิดีโอตานะคะ สนุกกับวิดีโอตา ฝากกดติดตามหรือคอมเมนต์ทักทายกันก็ได้นะคะ ไม่ต้องกดติดตามก็ได้ค่ะ แค่พูดคุยกันก็ยังดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เราเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ